ดวงโดยรวมราศีธนู ประจำวันเสาร์ ที่ 31 พฤษภาคม 2568 ความหมายมีดังนี้ ราศีธนู ผู้ที่เกิดประมาณ 16 ธันวาคม 14 มกราคม ภาพรวม ชาวราศีธนูมีความกระตือรือร้นชอบการผจญภัย และมีความคิดกว้างไกล การงาน มีโอกาสในการเดินทางหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การศึกษาต่อจะประสบความสำเร็จ การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีรายได้เข้ามาจากความรู้ความสามารถหรือการเดินทาง ความรัก คนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่มาจากต่างถิ่น หรือมีแนวคิดที่เปิดกว้างคน มีคู่ความสัมพันธ์ค่อนข้างอิสระและมีความสุข สุขภาพ แข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องการเดินทางและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร